มามากินกัน บะหมี่เป็ด บะหมี่น้ำเป็ดอันนี้สี่ถุง ไม่ได้ อืมอันนี้ทิ้งเสียละ แล้วร้อนหรือเปล่าลองชิมดูจะร้อนหรือเปล่า ไม่ร้อน มันหวานนะไม่ร้อน ไม่ร้อน อันนี้ก็มี หนังเป็ดมาให้ มันเราขึ้นไปแช่ผักมันก็ไม่แยกออกมาแช่ ผักเลยเน่าหมด ให้กระเทียมเจียวมา เนี่ย ใส่กระเทียมเจียวลงไปหน่อยจะได้หอมหอม เจ้านี้ก็เจียวกระเทียมอร่อยมันกรอบ ทำไมไม่ร้อนเลยวะน้ำเดือดหรือเปล่าทำไมมันไม่ร้อน ถ้าเดือดเนี่ยมันต้องร้อนกว่านี้อันเนี้ยเวลาไปแช่ต้องไปแช่ตู้เย็นข้างบนเนี่ยทิ้งเนี่ยเอาไปทิ้งมันเน่าเห็นไหมแบบ มึงไปเปิดร้านเลยเลย นิ่มแม่น้องตอง นางนางอายุยังน้อยยังไม่ถึงยี่สิบนางก็ติดคุกเด็ก หมอเขาไปตรวจแล้ว ตำรวจส่งไปตรวจสภาพจิตใจ เข้าเครื่องจับเท็จก็โกหกหมด แล้วเอาไปตรวจสภาพจิตใจแบบป่วยเป็นโรคจิต อายุมันยังน้อยไปมันยังวุฒิภาวะมันยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่คนไง นี่หนังเป็ด มันยังไม่พร้อมจะเป็นแม่คน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู มันยังไม่พร้อมจะเป็นแม่ คนไงคุณผู้ชม นี่น่องเป็ดใหญ่ๆเลยนะ เขาให้น่องแม่ใหญ่ๆเลย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดวนิดา อร่อยอ่ะขายมาสี่สิบกว่าปี แม่ซื้อสิบถุงหกร้อย น้ำหนักลดไปห้ากิโล กินเยอะเลยนะเนี่ย กินสี่สี่ถุงเลยนะมื้อเช้ากินเยอะ คือเจ้าเนี่ยบะหมี่อร่อย เขาทำหนังเป็ดทอดกรอบฮะ หนังเป็ดทอดกรอบอร่อยมาก น้ำหนักลดไปห้ากิโล นี่หมาอายุมันสิบเจ็ดเอง ไม่พร้อมจะมีลูก ความอดอยากทำให้ต้องมาขายตัวเพื่อจะเอาไปกินข้าว คนก็ไปด่ามัน อายุสิบเจ็ด ติดเล่นเกมด้วย หัวมันไอ้พุทธจะสิบเก้าติดเล่นเกมด้วย ดีใจ น้ำหนักลดไปห้ากิโลตูดเติดที่ใหญ่ๆเล็กลงเลยตูดแม่เล็กลงไป เท่าตัวเลย มันควบคุมความหิวทำให้เรากินข้าวไม่ลง เนี่ย แต่แม่ไม่ได้ลดอาหารนะ แม่ไม่ได้ลดอาหาร เนี่ยกินไม่ลงแล้ว แต่แม่ไม่ได้ลดอาหารนะแต่ว่าพอเรากินพวกนี้แล้ว มัน มันทำให้ตัวเราเบาไง อ่ะให้คุณผู้ชมดู เนี่ยมันทำให้เรากินไม่ลง อ่ะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเหลือตั้งเยอะเนี่ยเห็นไหม ทำให้เรากินไม่ลงไงนี่ไงอันนี้คือเลมอนเบอร์รี่เลมอนเบอร์รี่ คุณผู้ชมดูแต่เนี่ยอ่ะนี่คือเลมอนเบอร์รี่ ชามะนาวกับตระกูลเบอร์รี่ ในนี้แม่ชงห้าซองนะ ได้สี่แก้วเห็นไหม แล้วมันอร่อยมากมันอร่อยมากเดี๋ยวจะคนให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ย มันอร่อยมาก มันอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะอร่อยมากๆเดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดูเนี่ยอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆที่ขายแก้วหนึ่งตั้งหลายร้อยนี่อร่อยอร่อยที่สุดในประเทศไทยขายถูกที่สุดในประเทศไทย กล่องละห้าร้อยมีสิบซองซองละสิบห้ากรัมแต่ขายแค่สองร้อยโปรโมชั่น จะลองเปิดตัวสินค้าใหม่ อร่อยมากอ่ะ แบบอร่อยแบบ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอม อร่อยมาก เนี่ยดื่มแทนน้ำทั้งวันเลยสี่แก้วเนี่ยแม่ดื่มแทนน้ำทั้ง วันเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย ดื่มแทนน้ำทั้งวัน เนี่ยเราก็ เนี่ยแต่ต้องชงกับน้ำร้อนนะ แล้วเราก็ซื้อน้ำแข็งเนี่ย ถ้าไปซื้อแบรนด์ดังๆเนี่ยแก้วนึงตก หลายร้อยนี่เราชงชงอย่างเงี้ย รวมน้ำแข็งอะตกแก้วหนึ่งยี่สิบห้าบาท นี่ตกแก้วหนึ่งยี่สิบห้าบาทนี่นี่ดื่มอีกแก้วหนึ่งนะแก้วใหม่ อร่อยมาก ดีใจน้ำหนักลดไปห้ากิโล เพราะว่าหมอบอกให้ลดด่วนเพราะว่าเส้นเอ็นหัวเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทออกค่ะเส้นเอ็นหัวเข่าค่ะ ถ้าน้ำหนักเยอะมันจะทำให้เราปวดขาไง เนี่ย แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งเติมลงไป เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวให้ ดู มันเข้มข้นมากแม่ก็เติมน้ำแข็งลงไปนี่ นี่คุณผู้ชมดูแต่เนี่ย เนี่ยแม่ก็เติมน้ำแข็งลงไป เติมน้ำแข็งลงไปนี่ มันเข้มข้นมากๆเลยอร่อยมากๆเลย นี่เห็นไหมคะน่ากินมากๆเลยน่ากินมากๆ เข้มข้นอร่อยมาก ดักไขมัน กินก่อนอาหารก็ได้กินหลังอาหารก็ได้ มันจะไปดักไขมันที่เรากินเข้าไป แล้วควบคุมความหิวแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขับถ่ายออกมาหมด ทำให้พุงเรายุบพุงแม่เมื่อก่อนขนาดนี้นี่พุงพุงเล็กลงเมื่อก่อนเหมือนคนท้องเก้าเดือน นี่ กินให้คุณผู้ชมดูเลย อร่อยมากๆอร่อยมากๆพิมพ์มาเลยในระบบดูแต่พิมพ์เลย นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่เอ็ดดิ้งไฟเบอร์ กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยอันนี้ S ก็คือ slim นั่นแหละ Slim Drink Frappuccino Slim Drink Frappuccino นี่เห็นราคาไหมคุณผู้ชมห้าร้อยบาทเห็นไหม กล่องหนึ่งมีสิบซองสิบห้ากรัมกล่องซองละสิบห้ากรัมนี่ก็อร่อยมากอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆมีกลิ่นส้มยูสุ ขายสองร้อยขายสองร้อยนี่ก็ห้าร้อยเห็นไหมคะมีอย.มีฮาลาลถูกต้องทุกอย่างอันนี้นะคะ Slim Drink Lemon Berry Slim Drink Lemon Berry ห้าร้อยบาทไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยถ้าซื้อกล่องหนึ่งมีค่าส่งหนึ่งร้อยแต่ถ้าซื้อห้ากล่องเนี่ยส่งฟรีหนึ่งพันบาทถ้าซื้อ สองพัน บาทได้สิบสองกล่องตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคุณผู้ชมก็ไปขายห้าร้อยกำไรสามร้อยสามสิบ อ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจันจันจาโอแลนกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์แอดลีน่าดัดแกงอันนี้ คิว อาร์ code แคปเลยแคปเลยแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะแคปเลยนะคะ อันนี้ไลน์ คิว อาร์ code อันนี้ คิว อาร์ code สำหรับโอนเงินแคปเลยค่ะ แคปเลยนะคะ นี่ ส่งมาแล้วอร่อยอร่อยอร่อยกว่าแบรนด์ดังๆที่แก้วหนึ่งหลายร้อยนี่คุณผู้ชมจะใส่น้ำแข็งกินก็ได้ไม่ใส่ก็ได้กินแบบร้อนก็ได้ แต่ย้ำนะคะว่า เลมอนเบอร์รี่ชาเลมอนเบอร์รี่กับไอ้กาแฟต้องชงด้วยน้ำร้อนแต่ถ้าหากว่าเป็นไอ้ไอ้ตัว Slim Drink Fiber เนี่ยนะอันนั้นชงน้ำเย็นไม่ต้องใช้น้ำร้อน